สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านวันนี้อยู่กับ Top Channel หรือว่า Top Rodsuay นะครับนิคมอุตสาหกรรม 304 ปราจีนบุรี ต้องบอกได้เลยวันนี้เรามีช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะอ้าววันนี้ต้องบอกกันเลยว่าผมมากับอะไรนะฮะท่านผู้ชมมากับอะไรท่านผู้ชมเตรียมดูวันนี้ผมมากับนวัตกรรมเปลี่ยนโลกต้องขอย้ำนะครับดูปากผมนวัตกรรมเปลี่ยนโลกนะฮะกับ ISUZU All New นะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านวันนี้ All New คันนี้ต้องบอกกันเลยเป็น All New 1.9 4 ประตู Hi-Lender สุดยอดสุดฮอตฮอตที่สุดผมบอกได้เลยว่าบ้านไหนไม่มี All New นะครับบ้านนั้นถือว่าเชย เฮ้ย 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 ฮะ เหมือนมีอะไรจะออกมาบอกผม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อีล่าสัตว์เป่าอีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเป่า
เอา เฮ้ยเอาพอเฮ้ยเฮ้ยนี่คืออะไร
ข้าแจคาน
นี่คือ อะไรครับ
แจคานถลกหนังมันออกมา
นี่คือแม่ยานาง 5G ขอเสียงตบมือหน่อยแล้ว โอ้โหวันนี้เราอยู่กับแม่ยานาง 5G ครับโอ้โหวันนี้ต้องบอกตรงว่าคันนี้ไม่ธรรมดาครับแม่ยานางนะฮะสุดยอดจริงๆรถต้องบอกว่าตัวท็อปสีขาวเท่านั้นถึงมีแม่ยานางนะฮะวันนี้โอ้โห
หัวหลุด
เอาครับ
หัวหลุด
แม่นางของเรานะฮะวันนี้ ต้องบอกว่า
เต้นแหะอะไรกระโดดอ่ะมันติดไว้ดิ
เขาอยู่กับรถคันนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่ารถทุกคันของเรานะมีแม่ยานางนะครับคุ้มครองนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับไปทั่วไทยไร้ห่วงนะฮะโอ้โหไม่ต้องไปเช่าพระที่ไหนนะครับผมบอกเลยวันนี้เรามาสัมภาษณ์แม่ยานางเรานิดนึงเฮ้ยแม่ยานางหายไปไหน เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกแม่ยานางผมอีกทีนะฮะ นี่ครับขอ3 ครั้ง โอ้โหมาอีกแล้วฮะโอ้โห
อยู่นี่จ้า
เอาแล้วครับแม่นางเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์แม่นาง 5G นิดนึงครับ คำว่า ISUZU Hi-Lender ในความเข้าใจของแม่นางนี่คืออะไรครับ
อ๋อเอาแปลตามตัวเลยนะคะ Highlander ก็เหมือนว่า High ก็คือสูง
ฮะไฮสูง
High สูง Land ก็คือวิ่งค่ะ
โอ้แลนี่คือวิ่งโอ้ยมันยังไงฮะมันยังไงฮะ
Land วิ่งเลยค่ะ เดอร์คือโอเค
รวมกันเป็น
สูงวิ่งโอเคค่ะ
โอ้ตบมือครับ สูงวิ่งโอเค
สูงวิ่งโอเคสำหรับรถคันนี้สูงวิ่งโอเค
โอ้โหแม่ยานางเราตรงนี้เอ้าเฮ้ยแม่นางหายไปไหนเอ้า แม่นางของเราหายไปอีกแล้วโอ้โหต้องบอกได้เลยว่า รถต้องบอกได้เลยว่าโอ้โหสุดยอดฮะผมนี่ถือว่าทำรายการครั้งแรกนะฮะ แม่นางมาหาแล้วแม่นางก็ไป ท่านผู้ชมที่ติดต่อ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านไม่ต้องโทรมาขอเลขขออะไรกับผมนะครับอ่ะแต่วันนี้ต้องบอกเลยสิ่งที่ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ก็คือ นะครับความรู้หรือว่าสิ่งดีๆสำหรับ All New 4 ประตู Hi-Lender 1.9 Turbo คันนี้นะครับผมขออนุญาตต้องบอกตรงว่าวันนี้ต้องพูดถึงสรรพคุณของเครื่องยนต์ Hi-Lender เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเครื่องท่านผู้ชมให้ชมนิดนึงนะฮะ คันนี้นะครับต้องบอกกันเลยเดี๋ยวผมจะบอกถึงสรรพคุณคันนี้จริงๆเดี๋ยวเรามาดูกับเครื่องยนต์ 1.9 Hi-Lender คันนี้โอ้โห รถคันนี้ท่านผู้ชมอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นรถป้ายแดงหรือเปล่านะโอ้โหต้องบอกตรงว่ารถคันนี้คือรถมือสองนะครับ รถมือสอง สภาพนางฟ้าสภาพนางฟ้าเพราะว่าต้องบอกตรงว่า นางฟ้าเนี่ยอยู่ได้ แม่ยานางก็อยู่ได้เป็นไงฮะพามพามพามนะฮะ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะดำพัมพามพัมพัมพามพะดำพัมพามพามพามพะดำพัมพามพามพาม
ต้องบอกตรงๆว่ารถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.9 นะครับ 1,898 cc 4 สูบเรียง 16 วาล์วพร้อมเทอร์โบแปรผันแบบครีบ VGS และอินเตอร์คูลเลอร์กระบอกสูบ 80 มิลลิลิตร ช่วงชัก 94.4 มิลลิลิตร อัตราช่วงกำลังแรงอัด 16.5 กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที ระบบส่งกำลังเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ และเกียร์ อัตโนมัติ 6 สปีด สุดยอดจริง ๆ นะฮะโอ้โหสำหรับรถ 1.9 Hi-Lender 4 ประตู All New คันนี้นะครับ ผมบอกเลยใครได้ไปครอบครองสุดยอดประเทศไทยจำกัด 3K แบตเตอรี่สุดยอดแน่นอนครับท่านผู้ชม Top Channel วันนี้นะครับ ผมไม่ได้มาธรรมดานะครับ มากับสิ่งเร้าใจแน่นอนสำหรับ 1.9 คันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับท่านผู้ชมว่าจะสุดยอดอลังการเล้าหลู ต้องบอกเล้าหรือนะฮะเล้าหรือท่านผู้ชมนะครับ ได้อย่างไรอ่ะตามผมมานะครับตอนนี้ ขาวๆโบ๊ะๆคันนี้นะโอ้โหสภาพพร้อมๆ 100%นะครับต้องบอกเลยถ้าก้มไปดูช่วงล่างนะฮะโอ้โหต้องบอกกันเลยว่า นะฮะฟังปากดีๆว่า
อาหรืออาหรืออาหรือว่าอาหรือ
นะฮะเดี๋ยวพาไปดูข้างในนิดนึงครับ วันนี้นะครับอยู่แบบ 1.9 นะครับโอ้โห เรามาดูภายในนะครับโอ้โหเป็นภายในที่แสนกว้างต้องบอกว่ากว้างรถกระบะISUZUอันนี้เป็นนวัตกรรมนำโลกจริงๆครับโอ้โหภายในนี่ประกอบไปด้วยหนังนะฮะแหม ผมไม่รู้ว่าสัมผัสคล้ายๆกับหนัง Alcantara นะท่านผู้ชม แต่บอกกันเลยเป็นหนังที่หุ้มเย็บมาค่อนข้างได้ความคลาสสิก ได้ความหรูหราอลังการ แล้วมีป้าย ISUZU All New D-Max ตรงนี้นะโอ้โหท่านผู้ชมที่ได้เข้าไปฮะเกะมีเก๊ะนะฮะโอ้โหแล้วก็มีวางสิ่งของที่สำคัญ แล้วก็มีที่เสียบUSB หรือเสียบพวกเกี่ยวกับกล้องอะไรให้กับท่านผู้ชมเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหวันนี้ต้องบอกกันเลยว่านี่มี book service ครบนะครับสำหรับรถคันนี้หรูหราหมาเห่าสุดๆเลย เดี๋ยวรถคันนี้เดี๋ยวผมดูที่ทีวิ่งไปแค่ 14,528 กิโลเท่านั้นนะโอ้โหผมบอกได้เลยว่ามันคือสิ่งที่บอกพูดได้คำเดียวว่า ครับท่านผู้ชม ความต้องบอกความใหญ่ความกว้างของ All New 4 ประตูนี้ผมบอกได้เลยว่ามันสุดยอด ผมนั่งแล้วนี่ต้องบอกกันเลยว่ามันเหมือนคลาสการนั่งรถคล้ายๆกับกึ่ง SUV นะฮะ เป็นรถที่คล้ายๆ7ที่นั่ง แต่ตัวนี้มันเป็นรถที่สามารถบรรทุกได้นะครับ สามารถที่เป็นรถยอดนิยมที่ทุกคนนี้ถือว่าทั้งบรรทุกได้ทั้ง ไปครอบครัวใหญ่ได้นะครับสำหรับ ISUZU All New 1.9 นะครับเป็นต้องบอกว่าเป็นความคลาสสิกเป็นความภูมิใจนะครับ เพราะว่า ISUZU เป็นแบรนด์เดียวที่ผมบอกกันเลยว่ามันคือตำนาน ผมพูดได้นะตำนานต้องบอกนะครับคำนี้เลยครับว่าตำนานจริงสำหรับ ISUZU All New 1.9 ตัวนี้นวัตกรรมเปลี่ยนโลกขอย้ำนะครับ เป็นเกียร์ 6 สปีดแล้วนะครับ มีเกียร์1นะฮะต้องมีเกียร์ 2 มีเกียร์ 2 ต้องไปเกียร์ 3 มีเกียร์ 3 ต้องไปเกียร์ 4 มี 4 ต้องไป 5 5 ต้องไป 6 นะครับ ถ้ามีเกียร์ 1 แล้วไม่มีเกียร์ 2 มันจะไปเกียร์ 3 เลยนะครับ มันจะไม่ได้นะท่านผู้ชมนะฟังผมไม่ดี ต้องบอกกันเลยอ่ะวันนี้คนที่อยากได้รถตอนนี้ไปครอบครอง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหมือนมียังไงอะ ยังไงฮะเหมือน เฮ้ยเหมือนมีใครมาดึงผมไว้เหมือนมีใครมาดึงผมไว้ เฮ้ย
ล่าสัตว์เผ่าอีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมัน
เมื่อกี้หนูดึงพี่เองค่ะ
เหรอ
หนู อยากหาผัวหาเนื้อคู่พา หนูเอารถคันนี้ออกไปมากค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
โอ้โหเอาละครับตอนนี้บอกตรงๆผมตกใจเลยครับท่านผู้ชมเมื่อกี้แต่ต้องบอกว่าโปรโมชั่นของท็อปรถสวยนี่ยิ่งกว่า KFC นะครับเป็นเซ็ต combo เซตที่ 1 ฟังให้ดีนะฮะคนที่ออกรถกับท็อปรถสวยนะครับกู้เต็มจัดเต็ม 100% รับเงินกลับบ้าน 20,000 นะครับ 20,000
ว้าวตั้ง20,000 บาทเลยเหรอคะพี่คะ
รีบหาคาคนมาเอารถคันนี้ไปเลยนะคะ เซตที่ 2 นะครับคนที่กู้ไม่เต็มนะฮะเรามีโปรโมชั่นแถมกล้องหน้ารถ แถมขัดเคลือบสี 9H แถม พ่นกันสนิมช่วงล่างแถมถ่ายน้ำเครื่องฟรีแล้วก็แถมค่าน้ำมันกลับบ้านให้กับลูกค้านี่คือเซ็ต combo ที่ 2 นะครับผม
ว้าวทำรถสวยมีแต่แถมกับแถมเลยเหรอคะพี่คะ
ต้องกดไลค์กันแล้วเซตที่ 3 นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากได้เงินแต่อยากได้ชุดแต่งล้อแม็กพร้อมยางใหม่จัดไปชุด Defi ค้ำ C ค้ำ A ค้ำ L ค้ำ F นะครับผมหรือจะเป็น ฝากระโปรงแคฟล่านี่คือชุดที่ 4 ที่อยากให้ทุกคนได้ไปถ้าไม่อยากได้เงินกลับบ้านเป็นไงคะแม่ยานาง 5G
โอเคค่ะเดี๋ยวฉันจะรีบไปหาผัวมาเอารถคันนี้ออกได้เลยค่ะ
พามพามพาม
ของแถมมากมายแบบนี้หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ
ขวาตัวที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลองมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเจอขวาตัวที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลองมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเจอ ปานเป็นผีบาเว้าหลายก็พอเจอตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพึ่งสิเคยเจอ บะลองกองแกงระนอใจอาย
ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาน้องมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมาน้องมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ปานเป็นผีบ้าเว้าหลายก็พอเธอตั้งแต่น้อยจนใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ค่ะผัวหนู นี่ค่ะผัวหนู นี่ค่ะผัวหนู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 
เป็นสามีที่ดีนอโอ้ยตายนี่เป็นผัวที่ดีนอของสิบ่พอจังสีดอกแน่นอนลองคิดย้อนว่าอายแท้ที่ยังเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อายทั้งสีหาย
ส่วนคนนี้รูปร่างหน้าตาหล่อเหลานะคะ หล่อเหลาส่วนคนที่สองก็ไม่แพ้ใคร หน้าตายิ่งกว่าโจรใต้ก็ไม่แพ้กันส่วนหมกหม่ำนี้ไม่แพ้ใครค่ะ
รถคันนี้ใช้เงินดาวไหมใช้เงินดาวเท่าไหร่ครับเนี่ยพอไหม
ไม่ต้องใช้เงินค่ะ ไม่ต้องใช้ค่ะ
เอกสารยุ่งยากไหมครับผม
ไม่ยุ่งยากเซ็นวันเดียวรับรถเลย
กินสุราบ่ปีบ่ไหวเว้นแต่ละวันเป็นอายนั้นสิทนอยู่ดอกจังใดน้องไหวขอชีวิตอย่าเหตุเลยดอกคน ผัวมาผัวมาก็ดีแล้วที่ได้มีแนวจำแจกกันเสียที ผัวมาผัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเรามันยากอีหลี กันน้องมันเที่ยวน้องมันซัวมันบ่ดี แม่ปืนมาพี่อย่าไปเฮ็ดเขา มาหาน้องนี่อย่าไป เฮ็ดเขา